สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนตตี้และพี่นอปปี้นะคะ
ใช
อ่ยู่ที่
ร้านหนังสือ Kinokuniya ค่ะ ตอนนี้รู้สึกอยากมาเดินมากอยากเดินร้านหนังสือมากนะคะ
ใช
วันนี้ก็เลยพาเข้าเมืองนะคะ
่
มา Kinokuniya Bangkok Store ซึ่งเพิ่งมีเปิดโฉมใหม่ไปเมื่อปลายเดือนพฤษภานี้เองเนาะ
ใช่คิโนะนะคะ ตั้งอยู่ที่ชั้น 6 CentralwOrld นะคะเป็นโซนอิเซตันเก่าเนาะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ แต่ว่าขยับขยายกว้างใหญ่กว่าเดิมเนาะ
ใช่
แล้วก็มีโซนพิเศษ
อลังการมาก เดินแล้วแบบเหมือนอยู่เมืองนอกเลยใช่
ถูกถูกถูก
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะเราไม่ได้มากันแค่2คนนะคะ
ไปชม อืม
เรามีนักเขียนแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะ
ใช่นะคะ อยู่แถวนี้นี่แหละอยู่แถวนี้ตั้งแต่ไหนนะเดินอ
แถวนี้หรือเปล่าเอ๊ะ
ยู่ไหนนะอ้าวเจอแล้ว
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ้า อยู่ตรงนี้ได้ไงคะเนี่ย
มาถึงกันนานหรือยังเนี่
อยู่
ย
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับพี่ปราบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้องเนิร์ด theneoclassic ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาร้านหนังสือคาดว่ายังทั้งสองท่านเนี่ยยังไม่เคยมาแน่เลยโฉมใหม่ Kinokuniya Bangkok Store ยังไม่เคยเนาะ
ปกติเราจะไปกันที่พารากอน
ใช่หรือเอ็มควอเทีย
ไม่ก็เอ็มควอเทียนะคะ
นะคะ คราวนี้มาดูโฉมใหม่กันดีกว่าว่า Kinokuniya นะคะมีโซนอะไรใหม่ๆหรือว่าอะไรน่าสนใจบ้างไปเราไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะไหนๆเราพานักเขียนมาเดินร้านหนังสือแล้วเราก็อยากให้นักเขียนพาเราไปมุมที่ปกติเวลามาร้านหนังสือจะพุ่งไปเลยนะคะนั่นก็คือวรรณกรรมไทยนั่นเอง
วรรณกรรมไทยโอเค
นะคะเราไปดูมุมวรรณกรรมไทยกันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ นี่หนังสือดีฟของเรานะคะ
เจอ นี่
ทั้งแผงเลย
ใช่
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันมุมวรรณกรรมไทย
มาไป ใช่
ทำไมพี่ปราบถึงชื่นชอบมุมนี้คะ
เพราะว่างานเราอยู่ตรงนี้
แน่นอนนี่เราบอกเลย
ใช่
งานปราบทั้งหมด
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาดูงานของตัวเองว่าเอ้ยมันมีเล่มไหนที่ อาจจะขาดตลาดไปบ้างเลยหรือเปล่าหรือว่าเขาจัดเชลฟ์ของเรายังไงแล้วก็มาดูว่าเอ้ยในแวดวงของวรรณกรรมไทยเขาเขียนอะไรกันบ้างในช่วงนี้อะไรประมาณนี้ครับแล้วพอเป็นนักเขียนปุ๊บเราเห็นหนังสือของตัวเองอยู่ในเชลฟ์ในร้านหนังสือมันแบบ
ค่ะ อ๋
อิ่มใจอ่ะ
เออ
อ
เขามาเตรียมตัวอยู่ที่ shelf เขาเองแล้ว
เออ อ่า
shelf ที่เขามักจะพุ่งมาเสมอนั่นก็คือ
เออ
วรรณกรรมแปลนั่นเองนะฮะ
ที่เลือก shelf นี้เพราะว่ามันดูดี
ใช่แต่
<laughs>
จริงๆถ้าพูดกันตรงๆแล้วเนยจะอ่านแบบ ภาษาอังกฤษมากกว่า
โอ
พอไม่มีแป้ลไทย
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดมันมีแปลไทยแล้วเราก็จะมาดูแผนกอย่างเงี้ยก่อนว่ามันมีไหม
ก็ไม่อ่านภาษา
มีไหม
ก็มันมีไหมอย่างเช่นแบบสมมติเราอยากอ่าน อย่างเช่น I know why the cat bird sing ของ Maya Angelou อย่างเงี้ยเอ้า
อืมตัวจริงอ่ะ
มันเคยเจอเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะ
อืม
อืม
แต่มีภาษาไทยไหมอ่ะพอมาดูอ้าวเจอแล้วก็จะหยิบจากนี้
มีภาษาไทยช่างวันนี้
คือก็อ่านทั้งอังกฤษและไทยหรือเปล่า
ใช่ คือจริงๆอ่านได้หมดแต่ว่าเราคนไทยเนาะเราอ่านอันนี้เราจะได้
เออ เราแบบ
เราจะไอ้นี่
แตกฉานกว่า
เราจะแตกฉานมากกว่า
เอาละค่ะแล้วเราก็มาอยู่ตรงหน้าโซนที่
โซนโปรดของเรา
เราเตรียมพร้อมเราพร้อมจะพุ่งเข้าไปแล้ว
<laughs> เราพร้อมจะหยิบทุกอย่าง
ใช่นั่นก็คือโซนที่เป็น
นะ
comic มังงะนั่นเองนะคะ
ใช่ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย
อืม
ร้านหนังสือการ์ตูนเนี่ยพี่เนท
อืม
เราหยิบเรามีเงิน100อะเราหยิบได้ประมาณ10เรื่อง
อืม ใช่เออแต่เดี๋ยวนี้หยิบได้กี่เรื่อง
10เลย แต่ตอนนี้ 100อะเหล็บได้1 เรื่องและต้องจ่ายเพิ่มด้วย
หนึ่งเรื่องเรื่องเดียวเรื่องเดียวนะคะแต่ว่าคุณภาพกระดาษอะไรต่างๆเขาก็ดีขึ้น
ก็เท่า ก็ไม่เคยเปลี่ยน <laughs> ก็ยังประทับใจไม่เคยเปลี่ยนตามยุคตามสมัย
อ่า เราก็ยังตามอยู่ว่าซานนะคะ
จะ สมัยนี้คงกระดาษคงเดิดคงดีนะโอเคค่ะ
ใช่กระเดิด
เดี๋ยวไปดูกันฮะ
เดี๋ยวไปดูกัน Kinokuniya นะคะ Comic Kiosk ค่ะ
พี่นพเดินบ่อยอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่เดินบ่อย
หิวน้ำแล้ว
เอ้ยพี่นพเดินนานทั้งวันขนาดเนี้ยมันรู้สึกหิวน้ำอ่ะ
ใช่ หิวน้ำรู้สึกกระหายน้ำ
เราต้องออกจากร้านหนังสือไปก่อนไหมอ่ะ
ทำยังไงดีได้ข่าวว่าที่นี่เขามีคาเฟ่ด้วย
อ้าว
ชื่อว่า K Coffee by UCC เราไปดูกันดีกว่าเนาะ
อ่ะ
ไป
ได้
เอาละค่ะแล้วเราก็มาอยู่ที่ จุดที่เป็นไฮไลท์ของ Kinokuniya สาขา Bangkok Store เลยนะคะนั่นก็คือ
ค่ะ
K Coffee by UCC นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะก็เป็นร้านกาแฟที่อยู่ข้างในร้าน Kinokuniya เลยนะคะตกแต่งเป็นแบบสไตล์เหมือนเมืองนอกเลยเข้าธีมกับร้านหนังสือที่นี่นะคะแล้วก็มีเครื่องดื่มมากมายมีขนมเค้กอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ใช่ อืม
เรามาพูดคุยกับนักเขียนสองคนของเรากันดีกว่านะคะก็อยากถามทั้งพี่ปราบแล้วก็เนิร์ดเลยนะคะว่าเมื่อเราเข้าร้านหนังสือเนี่ยเรามีแรงบันดาลใจอะไรบ้างไหมคะ
อืม ใช่
ก็มันทำให้เห็นเทรนด์ของหนังสือที่ชัดๆเลยครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ทำงานด้านนี้เนอะมันก็จะรู้ว่าตอนนี้คนกำลังสนใจเรื่องอะไรไม่ใช่แค่นวนิยายนะแต่หมายถึงว่าอาจจะเป็น how to เรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการลงทุนเรื่องอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเห็นเทรนด์ของความสนใจของคนเทรนด์ของสังคมที่เราอยู่อะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็เอามาประยุกต์ใช้กับการทำงานของเราได้ครับ
ทางด้านเนิร์ดบ้างค่ะ
สำหรับเนิร์ดร้านหนังสือจะเป็นอะไรที่แบบอยากรู้ว่าโลกมันไปถึงไหนแล้วแบบว่าคู่แข่งเราทำอะไรอยู่ ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
<laughs> จริงๆคือมาดูคู่แข่งนั่นเอง
หมายถึง มาดูว่าตอนนี้แบบอย่างมาพี่ปราบเลยแบบว่าตอนนี้เขากำลังอ่านอะไรกันกำลังอินอะไรกันอันดับขายดีตอนนี้เป็นนิยายแนวไหน แล้วก็จะชอบดูแต่ส่วนมากเนิร์ดจะถนัดแบบ กับนิยายแปลและการเข้าคีโนะของเนิร์ดอะจะมีความสุขมากเพราะว่าคีโนะมีนิยายแปลเยอะมาก
โอเคทีนี้ค่ะอยากให้แต่ละคนพูดถึงความสำคัญของหนังสือหน่อยค่ะ
ของผมมันคือเราอะเกิดมาตั้งแต่ยุคที่มันยังไม่ค่อยมีอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยครับหนังสือมันเป็นเหมือนหน้าต่างที่แบบไปสู่โลกใหม่ๆในสมัยที่เรายังไม่สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตไปดูไปนู่นเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวอะไรมากมายด้วยอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นคนแบบติดหนังสือเวลาเราอ่านทีนึงมันก็จะเหมือนแบบทั้งที่ตัวเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยแต่เราสามารถไปที่อื่นได้แล้วก็ได้รู้อะไรที่แบบมันไม่ได้อยู่ใกล้กับชีวิตของเราเลยแล้วก็ทำให้เรามีประสบการณ์ใหม่ๆที่เราไม่เคยมีแล้วก็ได้รู้อะไรที่แบบบางทีเรารู้อะไรที่มันไม่สำคัญเลยนะแต่เอามาคุยกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้เราก็เอาความรู้ตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี้ยกลับมาใช้ได้ใหม่มันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเองนะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาว่างๆที่มันแบบอาจจะไม่รู้จะทำอะไรอะไรเงี้ยมันก็มีคุณค่ามากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
พอหนังสือมันเป็นเล่มอะแต่ก่อนก็มันจะมีเรื่องสงสัยนะว่าสมัยนี้มันยังมีคนอ่านหนังสือกันอยู่ไหมนึกออกปะเนิร์ดเป็นตัวคนที่เหมือนกับพี่ปราบเลยคือโตมากับอนาล็อกแล้วก็โยงมาเป็นดิจิตอลเพราะฉะนั้นเนิร์ดก็จะรู้สึกว่ายังไงก็ได้เทคโนโลยีมันทำให้คนสบายขึ้น
คือเราอ่านจากไหนก็ได้
อ่านจากไหนก็ได้พอเนิร์ดได้เปรียบเทียบกันระหว่างสองอย่างเนิร์ดรู้สึกว่าหนังสือเล่มมันมีเวทมนต์บางอย่างมันเห็นตัวอักษรผ่านเนื้อกระดาษ มัน กับอีบุ๊กนะเทียบกันมันจับต้องไม่ได้ทั้งคู่นะมันเป็นเรื่องราวทุกอย่างแต่ว่าพอมันอยู่บนกระดาษมันรู้สึกว่าเราจับต้องได้มันอยู่ตรงหน้าเรานี่เอง
ทีนี้เราก็อยากให้ทางพี่ปราบแล้วก็เนิร์ดเนาะอัปเดตผลงานตัวเองตอนนี้กันหน่อยค่ะว่ามีอะไรบ้างมีอะไรที่กำลังจะออกอะไรที่มีขายไปต่างประเทศหรือเปล่าหรืออะไรที่กำลังทำเป็นซีรีส์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้อ่ะเริ่มจากพี่ปราบก่อนละกัน
ครับก็ที่ผ่านมาเพิ่งจะจบไปก็คือละครเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์นะครับแล้วก็มีเรื่องที่ออกมาคู่กันเป็นภาคพิเศษก็คือนิทานตุ๊กตาเรื่องนี้ครับเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์นี้มีแปลไปเป็นภาษาพม่าภาษาไต้หวันแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยครับแล้วก็ เร็วๆนี้จะมีเรื่องคาดเป็นซีรีส์วายเหมือนกันนะครับก็จะมีแปลไปของพม่าแล้วก็น่าจะไต้หวันด้วยนะครับเร็วๆนี้น่าจะได้เห็นกันครับ
คุณเนิร์ดบ้าง อย่างนี้เลย
เนิร์ดมีหนังสือมีแต่ภาษาไทยไม่มีภาษาไทย
เดี๋ยวซี่ต้องใช้เวลา
ไม่อ่ะเนิร์ดก็อย่างที่รู้กันเนาะอยู่กับดีมาทั้งหมด10เล่ม เล่มนี้เลย
นี่ฤดูหลงป่า
ฤดูหลงป่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการ
กำลังอยู่ใน
post production แล้วก็คือถ่ายทำเสร็จแล้วเรียบร้อยเป็นซีรีส์นะฮะกับทาง Hello Production นั่นเองนักแสดงนำคือคุณอาร์มวรสกับคุณต้นโหด
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้พูดถึงเล่มใหม่ซะหน่อยอ่ะเนิร์ดก่อนก็ได้
ตามเนาะ
ปีนี้ก็จะมีเอาเนิร์ดก็ปีนี้ก็จะมี
ใกล้แล้วใกล้จะเขียน
<laughs> 2 เล่มนะฮะก็เรื่องแรกคือ Art Sex Reflection ศิลปะช่วยชุบนะฮะเกี่ยวกับผีดิบที่ตื่นขึ้นมาไล่ฆ่าผู้ชายส่วนสิ้นปีถ้าทันนะอภิเษกสมรักนะ เกี่ยวกับราชวงศ์สถาบันมหากษัตริย์แต่เป็นบทสมมตินะ
อ๋อเหรอ
เจ้าชายรัชทายาทกับลูกชาย ประเทศสังคมนิยม
อ๋อ คอยติดตามอุ้ยฟังแค่พล็อตก็น่าสนใจแล้ว
โอเคก็ อย่าลืมติดตามกันนะคะสองเล่มของเนยนะคะแล้วสำหรับพี่ปราบล่ะคะ
ก็ประมาณกันยานี้นะครับจะมีหนังสือวายเล่มใหม่ชื่อเรื่องว่าแมงละเมอครับก็จะเป็นเรื่องแนวประมาณว่า เรื่องของเด็กในมหาลัยนะครับก็เป็นืรุ่นน้องที่แอบชอบพี่รหัสของตัวเองอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งก็ได้รับวิดีโอคอลจากคนที่มองดูเหมือนพี่รหัสตัวเองแต่เขาบอกว่ามันอยู่ในโลกอนาคตผ่านไปอีก7
อ ม
ปีแล้วก็โทรมาหาแฟนคือตัวเองกลายไปเป็นแฟนกับพี่รหัสแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อ อุ้ยน่าสนใจโอเคเนาะวันนี้แบบพามาเดิน Kinokuniya เนาะแล้วก็มานั่งทานกาแฟพูดคุยสบายๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณนักเขียนทั้งสองท่านมากคุณเนิร์ด theneoclassic แล้วก็คุณปราบมากเลยนะคะ
ค่ะสำหรับนักอ่านที่สนใจนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้มาเดินคีโนะที่นี่นะคะ CentralwOrld ชั้น
อืม
6 นะคะ เพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมนี้เองนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เปิด 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มทุกวันค่ะ
ถูกต้องค่ะมากันได้นะคะมาเดินมาแบบว่าแค่เดินดูก็แบบเพลินแล้วอะเนาะวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะเดี๋ยวออกไปเดินดูต่อเนาะแล้วก็กินขนมให้หมดกันนะคะอ่ะแล้วก็คอยติดตามนะคะว่า
ใช่
episode หน้าพี่นปปี้กับพี่เนตตี้จะพาไปไหนเนาะ episode นี้ก็ต้องลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ